โอ๊ย
อ่ะมาดูอีกคู่ครับ ทองเหมือนกัน
โอ๊ย ทำไมท้องแล้วมันลำบากอย่างนี้เนี่ย
เมียจ๋า
จะเดินก็โอยจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยโอยไม่น่าท้องเลย
เมียจ๋า จัดลูกแฝดไหมลูกแฝด ฮะ
เนี่ย พอแล้วจะแฝดอะไรล่ะ
แฝดสี่แฝดสี่แฝดสี่
พอเลยให้นี่มันออกมาก่อนเถอะ
เมียจ๋า
นี่ตัวเองอย่ามาน่ารำคาญได้ไหมคนท้องหงุดหงิดง่ายนะ
หงุดหงิดง่ายเหรอ
เออ
ตัวเองเนี่ยอยู่มาเจ็ดแปดเดือนแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองชื่ออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เรียกแต่เมียจ๋าเมีย
ตัวเองตัวเองกันอยู่อย่างเงี้ย
เออ
จะบอกอะไรให้นะ
ฮะ
ยัง เดี๋ยวตบเลย
ตบเถอะ
ตัวเองใจเย็นๆสิแต่เขาจะบอกตัวเองนะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
จ๋า ไม่ใช่สามัญชน คนธรรมดา
เขาเป็นเจ้า
จริงเหรอ
จริงสิ
อยู่เขาไหนอ่ะอยู่ศาลไหนเดี๋ยวจะไปยก
ไม่ใช่แบบนั้นตัวเองเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ในเมืองเลยเหรอ
ตัวเองเนี่ยจะโชคดีแล้วนะรู้ไหม
จริงเปล่า
เป็นผัวเจ้าเลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
แล้วตัวเองนี่มีพี่น้องไหมเนี่ย
เขามีพี่ชายแต่ว่าตอนนี้พลัดพรากจากกันยังไม่เจอกันเลย
เออ โอ
พี่ชายของเขานะชื่อว่าเสด็จพี่สิทธิชัยจ้า
้
ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
คุณคุณสิทธิชัยเริ่มคุ้น
ฮะ
ตัวเองเป็นอะไรอ่ะ
สิทธิชัย น้องสาวชื่อธิดารัตน์
คุยกับตัวเองอย่างเงี้ย
ถ้าหากว่าเราเอาน้องสาวไปเราต้องตายแน่ๆเลย
เป็นอะไรอีกพูดตัวเองอีกแล้วนะ
กำลังดีใจอยู่จ้ะ
ดีใจ
ว่ากำลังได้เมียที่เป็นถึงเชื้อหงเหมราช แต่ว่าเมียของพี่ อย่าได้ดีใจนะ
ทำไม
เพราะว่าพี่ก็เป็นเศรษฐีแห่งแอฟริกาใต้อยู่ที่โอลิมเปียกอส
โอ้โหเป็นเศรษฐีเมืองอะไรนะ
ประเทศโอลิมปิกอสเกาะมาดากัสการ์
ทำไมเขาไม่เคยได้ยินเลยตัวเอง
อ้าวตัวเองอยู่แต่ในเมืองอะก็เขาอยู่รอบโลกอะนะ
จริงเหรอ
เออ
ตัวเองเป็นเศรษฐีแล้วตัวเองชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
เอาชื่อที่เขาเรียกกันในที่ประเทศฉันใช่ไหม
ใช่ประเทศนี้ก็ได้
เอาประเทศของของฉันดีกว่า
อ่ะก็ได้
ชื่อของฉันในนามของอูผู้ฟัวฝวยฟวยอูฟัวฟัวฟัวอูผู้เรือสุดโมสัต
ชื่ออะไรวะ
มันเป็นชื่อเรียกของประเทศโอลิมปิกอสที่เรียกฉันผู้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
มีแบบสั้นๆไหม
ไม่มีเมียจ๋าต้องเรียกผัวแบบนั้นนะ
เรียกตัวเองเหมือนเดิมดีกว่า
เรียกผัวไหนลองเรียกสิอูผู้ฟัวฝวยฟวยอูฟัวฟัวฟัวอูผู้เรือสุดโมสัต
โหเต็มหน้าเลย
ต้องมีต้องมี accent ด้วยนะเมียจ๋าไหนลองเรียกผัวหน่อยสิ
ชื่อ โอปโปยป่วยป่วยโอปโปยป่วยป่วยไอป่วย
ฟัง
ใช่ไหม มันยังไงยังไงอยู่เนี่ย
นางเอกร้องไอ้ฟวยแล้ว
มันเรียกยากนะ
ไม่ใช่นะเมียจ๋าอุ้ยผัวผัวผัวอุ้ยฟวยฟวยฟวยโอ้ตัวตัวโม่สะ จะเรียกดีกว่าเมียจ๋า เมียจ๋านอนดีกว่าคนท้องคนไส้เนี่ยต้องพักผ่อนนะเมียจ๋า
จ้า
รู้ว่าใช่แน่ๆจะทำอย่างไรครับท่านผู้ชม
จะรำทำไมล่ะ
เออจะลำไงให้ระนาดมาต้องลำ
เออ นอนสิ ใช่เวลารำไหมเนี่ย
นอน นอนนอนพี่จะกล่อม ให้นอน
ตัวเองเขาจะนอน
นอนนอนนอนน้องนอน
อ๋อ
จะกล่อมให้นอน
อ๋อ
แสง ดาวพราวคอย
โอ้ย ขนลุก
แสงดาวพราวคอยเคลื่อนแสงเดือนส่องเยือนตาสุริยนต์ยำสนธยา พาใจคน สักดวงใน ปล่อยให้น้องนอนหลับ แล้วครับ
ตัวเอง เรียกทิ้งกูนะ มึงทิ้งกูมึงตาย มา มาสิ
นอน นอน
ตกเลย
นอนให้หลับสบาย กูหลับสบายแล้วกู พี่ต้องไป แล้วยายไม่กลับขึ้นมาไปก่อนนะเมียจ๋าผัวขอโทษ
รู้ว่าเป็นน้องสาวสิทธิชัยอยู่ไม่ได้แล้ว
ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองไปไหนเนี่ย เฮ้ยหนีกันแล้วเนี่ยไอ้ไฟ
โอ้ ทีนี้ไม่ไหวจริงแล้วต้องตามแล้ว
มึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ไฟ
อยู่ไม่ได้อุ้มท้องตามผัวแล้ว